ตำนานพระร่วง ลูกนางนาค หลักฐานประเภทตำนานหลายฉบับระบุว่า พระร่วงเป็นลูกนางนาค เอกสารเก่าสุดที่พบขณะนี้คือ พระราชพงศาวดารเหนือ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เมื่อครั้งยังดำรงพระยศเป็น กรมพระราชวังบวรสถานมงคล รับสั่งให้พระวิเชียรปรีชาน้อย รวบรวมหนังสือหลายเรื่องที่มาแต่ครั้งกรุงเก่ามาเรียบเรียงไว้ในที่เดียวกัน ตำนานเรื่องนี้กล่าวถึงพระร่วงในสองตอนคือ พระร่วงอรุณราชกุมารเมืองสวรรคโลก ซึ่งเป็นลูกนางนาค และพระร่วงเมืองสุโขทัย บุตรนายคงเคราในกองสวยน้าเมืองละโว เรื่องพระร่วงอรุณราชกุมารมีใจความโดยสังเขปว่า พระยาอภัยคามินี เสวยราชอยู่ในเมืองหริภุญชัย ต่อมาไปจำศีลที่เขาใหญ่ ทันใดนั้นจึงร้อนถึงอาสาทนางนาคอยู่มิได้ ก็ขึ้นมาในภูเขาใหญ่นั้น ก็มาพบพระยาอยู่จำศีล เธอก็มาเสพเมถุนด้วยนางนาค ทั้งสองอยู่กินด้วยกัน7 วัน นางนาคจะลากลับบาดาล พระยาอภัยคามินีจึงมอบผ้ารัตนกัมพลและพระธรรมรงค์ไว้ให้นางนาค ต่อมาพระยาอภัยคามินีเสด็จกลับเมือง ส่วนนางนาคคลอดบุตรทิ้งไว้ที่ภูเขานั้น พร้อมกับทิ้งผ้ารัตนกัมพลและพระธรรมรงค์เอาไว้ ขณะนั้นนายพรานออกมาหาเนื้อในป่า มาพบกุมารจึงเก็บไปเลี้ยงวันหนึ่ง พระยาอภัยคามินีเกณฑ์ชาวบ้านมาสร้างพระมหาปราสาท นายพรานถูกเกณฑ์จึงพากุมารนั้นมาด้วย และให้กุมารนั่งใต้เงาพระมหาปราสาท ปรากฏว่าพระมหาปราสาทก็โอนไปเป็นหลายที พระยาอภัยคามินีสงสัยจึงซักถามนายพรานและเห็นผ้ากับพระธรรมรงค์ก็จำได้ว่าเป็นโอรสของตน จึงรับกุมารมาเลี้ยงดู และให้ชื่อว่าเจ้าอรุณราชกุมาร และตั้งให้เป็นพระยาร่วงครองเมืองสัชนาลัย พระราชพงศาวดารเหนือกล่าวถึงวีรกรรมของพระร่วงอรุณราชกุมารไว้ว่า เป็นผู้ลบศักราช ชุมนุมพระสงฆ์ทำตัวหนังสือ ยกกองทัพเรือไปเมืองจีน และเป็นผู้มีวาจาสิทธิ์ พระยาร่วงขณะนั้นขนองนัก มักเล่นเบี้ยเล่นว่าว ไม่ถือตัวว่าเป็นเท้าเป็นพระยา เสด็จไปไหนก็ไปคนหนึ่งคนเดียว และพระองค์ก็รู้ทั้งบังเหลื่อม รู้จักไตรเพททุกประการ ว่าให้ตายก็ตายเอง ว่าให้เป็นก็เป็นเอง อันหนึ่ง ขอมผุดขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นหินแลง และขอมก็ขึ้นไม่ได้ด้วยวาจาสัตย์แห่งพระองค์ องค์ได้ทำบุญแต่ชาติก่อนมา และเดชะแก้อุทกศาสตร์พระยากรุงจีน หากมาให้แก่พระองค์ องค์จะไปได้7 วัน น้ำก็มีเสวยก็ได้ ต่อมาพระยาร่วงองค์นี้เสด็จไปยังเมืองสัชนาลัย ลงไปอาบน้ำที่แก่งหลวง แล้วอันตรธานหายไปไม่ปรากฏ เรื่องราวของพระร่วงลูกนางนาค ปรากฏในเอกสารหลายแห่ง ส่วนใหญ่มีโครงเรื่องอย่างเดียวกัน แตกต่างเพียงรายละเอียดบางประการ ได้แก่เรื่องพระร่วงวาจาสิทธิ์ในจุลยุทธการวงศ์ความเรียง ตอนต้น ระบุว่าบิดาของพระร่วงมีพระนามว่าพระเจ้าศรีธรรมโศกราช และหลังจากสมภาสกับนางนาคแล้ว สัญญาว่าจะมารับ แต่กลับลืมสัญญา นางนาคจึงสำรอกต่อมโลหิตไว้ก่อนลงไปเมืองบาดาล คางคกตัวหนึ่งมากินต่อมโลหิต ทนพิษนาคไม่ไหวก็ถึงแก่ความตาย แต่กุมารไม่ตายจึงอาศัยอยู่ในร่างคางคก ต่อมาตายายเก็บไปเลี้ยง เมื่อจับใส่ข้อง ปรากฏว่าคางคกร่วง ร่วงหล่นหล่นออกมาโดยตลอด จึงให้ชื่อว่าอร่วง กุมารนี้ออกมาจากร่างแล้วก็หาอาหารมาปรนนิบัติตายาย ตายายได้โอกาสก็เผาร่างคางคกนั้น สังเกตได้ว่าพระร่วงลูกนางนาค ฉบับนี้คล้ายคลึงกับนิทานไทยลาว เรื่องนางอุทัยเทวี ในท้ายเรื่องระบุว่า พระร่วงองค์นี้ลาขุนนางจะไปอาบน้ำที่แก่งหลวงเมืองสวรรคโลก ถ้าไม่เห็นพระองค์แล้วให้ขุนนางทั้งปวงยกเจ้ารามาราชบุตรขึ้นครองราชสมบัติ ในจุลยุทธการวงระบุว่าพระร่วงเสด็จไปเยี่ยมมารดาในนาคพิภพ ความว่าจะรอยพระองค์ระลึกถึงพระชนนีมารดา พระญาติพระวงศาอันอยู่ในนาคพิภพ พระจะลงไปเยี่ยมเยือนแล้วจะกลับมาหรือไม่กลับมาประการใดก็ไม่แจ้ง เป็นการเน้นย้ำว่าพระร่วงมีเชื้อสายของนาค นอกจากนี้ในคำให้การชาวกรุงเก่ายังระบุถึงตำนานพระร่วงลูกนางนาค โดยกล่าวว่าพระจันทรกุมาร โอรสพระเจ้าสุริยราชาแห่งเมืองสุโขทัย เสด็จออกประพาสป่าแล้วเจอนางนาค จึงอภิรมย์ด้วยนางนั้น ต่อมานางนาคตั้งท้อง10 เดือน ก็ไปตกฟองไข่ไว้ในไร่อ้อยของตายายคู่หนึ่ง ตายายนั้นจึงเก็บมาไว้ และตั้งชื่อกุมารว่าพระร่วง อันหนึ่งในราชพงศาวดารกรุงกัมพูชา ฉบับพระองค์นพรัตน์เรียบเรียงเมื่อพ.ศ. 2420 ในสมัยสมเด็จพระนโรดม บรมรามาวตาร ตรงกับสมัยรัชกาลที่ 4 ยังกล่าวถึงเรื่องพระร่วงลูกนางนาคไว้ว่า พระบาทสมเด็จพระอุทัยราช ยกนางนาคเป็นพระอัครมเหสี ต่อมาประสูติพระราชโอรสออกมาเป็นฟองไข่ แต่โบราณถือว่าเป็นเสนียดจันไร จึงนำไปฝังยังหาดทราย นายคงคราวซึ่งเป็นนายกองสวยน้ำเมืองละโว เจอฟองไข่นั้นฟักออกมาเป็นคนจึงเก็บมาเลี้ยง ให้ชื่อเด็กนั้นว่านายร่วง
ภายหลังนางนาค มเหสีพระบาทสมเด็จพระอุทัยราช ประสูติพระราชกุมารออกมาเป็นมนุษย์ มีนามว่าพระปทุมกุมาร ต่อมาคือพระเจ้าปทุมสุริยวงศ์ การนำเรื่องพระร่วงมาเชื่อมโยงกับวงกษัตริย์กัมพูชา จึงเป็นภาพสะท้อนอย่างหนึ่งว่า สุโขทัยมีความสัมพันธ์ทางเครือญาติกับราชสำนักเมืองพระนคร นาคที่ปรากฏในตำนานโดยมากมักจะสื่อถึงชนพื้นเมืองดั้งเดิม ดังจะเห็นได้จากตำนานพระเจ้าเลียบโลก ที่มักจะกล่าวถึงความขัดแย้งระหว่างศาสนาพุทธกับความเชื่อดั้งเดิม ผ่านพระพุทธเจ้าที่เสด็จมายังท้องถิ่นนั้นๆ และมีการประลองฤทธิ์กับพญานาค ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของชนพื้นเมืองดั้งเดิม ในขณะเดียวกัน นาคยังหมายถึงสัญลักษณ์สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ประจำกลุ่มชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มชนลุ่มแม่น้ำโขงที่มีเรื่องนาคอยู่ในตำนาน และเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ ดังเช่น เรื่องนาคทั้งเจ็ดมาฟังธรรมจากพระฤาษีสองพี่น้อง ตอนตั้งเมืองเชียงดงเชียงทอง หลวงพระบาง เป็นเหตุให้เมืองนี้มีนามว่าศรีสัตนาค หรือเรื่องนาคสร้างเมืองเวียงจันทร์เป็นต้น เรื่องพระร่วงลูกนางนาคนี้อาจเชื่อมโยงไปกับความสัมพันธ์ระหว่างสุโขทัยและเมืองน่าน ซึ่งในตำนานของบรรพกษัตริย์ทั้งสองฝ่ายนั้น มีการอธิบายว่าโคตรวงสืบเชื้อสายมาจากนาค ตำนานพื้นเมืองน่านกล่าวว่า ขุนนุ่นขุนฟอง โอรสบุญธรรมของพญาภูคา มีกำเนิดมาจากฟองไฉนาค ดังนี้ ยังมีพรานป่าผู้หนึ่ง อยู่ยังเมืองภูคา ยังมีในวันหนึ่ง พรานป่าจะระเดินไปล่าป่าขึ้นเมื่อคอยภูคา มันไปตามรอยเนื้อขึ้นไป มันหลงป่าขึ้นเมื่อถึงจอมดอยภูคา มันหันร่มไม้ต้นหนึ่งงาม จึงเข้าไปสู่ร่มไม้ต้นนั้น ใหญ่ประมาณเท่าลูกหมากพร้าว พรานป่าก็เอาเมือถวายพระยาภูคา ซื้อรักษาไว้ บ่นานเท่าใด ไข่สองลูกนั้นก็ออกมาเป็นผู้ชายทั้งสอง พระยาก็เลี้ยงไว้เอาเป็นลูกตน พระยาก็รักสองเจ้าพี่น้องเสมอลูกคนแล เจ้าพี่น้องใหญ่ขึ้นมา พระยาถึงใส่ชื่อเจ้าทั้งสองพี่น้อง พี่ชื่อว่าขุนนุ่น น้องนั้นชื่อว่าขุนฟองนั้นแล เมื่อขุนทั้งสองเจริญวัย พระยาภูคาให้ขุนนุ่นไปปกครองเมืองจันทบุรี เพื่อปกครองพวกลาว ส่วนขุนฟองให้ไปครองเมืองปัว เพื่อปกครองพวกกาว สำหรับเมืองจันทบุรีที่กล่าวถึงนั้น หมายถึงเมืองเวียงจันทร์ แต่สรัสวดีอ๋องสกุล ตรวจสอบจากข้อมูลเมืองจันทบุรีที่ระบุไว้ในตำนานนางเกลือพบว่า น่าจะหมายถึงเมืองหลวงพระบางมากกว่าเวียงจันทร์
จารึกปู่ขุนจิตขุนจอด กล่าวถึงบรรพบุรุษเมืองน่านที่เชิญมาเป็นพยานในการสาบานระหว่างสุโขทัยกับน่าน เมื่อพ.ศ. 1935 ไว้ว่า ปู่พระยา ปู่เริง ปู่มุง ปู่พอง ปู่ฟ้าฟื้น กองปู่พระยาคำฟู พระยา ผ่ากอง เท่านี้พง กาว ผีสิทธิแล ประเสริฐ ณ นครสันนิษฐานว่า ปู่มุง ปู่พอง น่าจะตรงกับขุนนุ่นขุนฟองในตำนานพื้นเมืองน่าน และเมืองน่านอ้างตัวว่ามีเชื้อสายกาว ส่วนฝ่ายสุโขทัยอ้างว่าสืบเชื้อสายมาจากผีปู่ผาดำ ปู่ขุนกิจขุนจอด และมีเชื้อสายชาวเลือง ดังนี้ แต่นิพงศ์ผีปู่ผาคำ ฝูงผู้หวานหลาน ปู่ขุนจิตขุนจอด ปู่พระยาศรีอินทราทิต พระยาบาล ปู่พระยารามราช ปู่ใส สงคราม ปู่พระยาเลอไทย ปู่พระยาตัวนำถม ปู่พระยามหาธรรมราชา พ่อเมือง พ่อเลอไทย และไทยผู้ดีผีชาวเลือง ข้อสังเกตประการหนึ่งคือ บรรพบุรุษของน่านและสุโขทัยเป็นคู่วีรบุรุษในตำนานเมืองน่าน มีขุนนุ่นขุนฟอง ส่วนสุโขทัยมีปู่ขุนจิตขุนจอดตามที่อ้างถึงในจารึก ลักษณะดังกล่าวคล้ายคลึงกับเรื่องขุนเด็กขุนคานในวัฒนธรรมลาว ลักษณะบรรพบุรุษที่เป็นคู่ดังกล่าว น่าจะสืบทอดมาถึงความเชื่อ เรื่องการนับถือรูปเคารพพระร่วงพระลือ ซึ่งเป็นรูปเคารพที่สื่อถึงพ่อขุนรามคำแหงและสมเด็จพระมหาธรรมราชาลิไทย ประติมากรรมพระร่วงพระลือ จังหวัดสุโขทัย ประติมากรรมนี้เป็นส่วนจำลองใหม่ในภายหลัง ของเดิมนั้นทำจากงาช้าง เมื่อคราวสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตีเมืองสวรรคโลกได้ จึงโปรดให้อัญเชิญไปยังเมืองพิษณุโลก และข้อความที่สุโขทัยอ้างว่า เป็นไทยผู้ดีผีชาวเลืองนั้น สะท้อนให้เห็นถึงเชื้อสายที่สัมพันธ์กับกลุ่มชนทางลุ่มแม่น้ำโขง เนื่องจากชาวเลืองหรือเลิง นั้นพงศาวดารล้านช้างระบุไว้ว่า เป็นกลุ่มชนเผ่าหนึ่งที่เกิดจากน้ำเต้าปุง ที่งอกออกมาจากรูจมูกควาย ที่พระยาแถนมอบให้มนุษย์ใช้งาน เมื่อน้ำเต้าเกิดเสียงดังขึ้น ผู้นำคนไทยขณะนั้น จึงเจาะรูน้ำเต้าให้คนไหลออกมาดังนี้ ยามนั้นปูลังเซิง จึงเผาเหล็กชีแดงชีหมาก คนทั้งหลายจึงเบียดกันออกมาทางฮูที่ซีนั้น ออกมาทางฮูที่นั้นก็บ่เบิ่งคับข้างกัน ขุนคานจึงเอาสิ่วไปสิ่วฮู ให้เป็นฮูแควนใหญ่ แควนกว้าง คนทั้งหลายก็รู้ไหลออกมานานประมาณ3 วัน 3 คืน จึงหมดนั้นแล คนทั้งหลายฝูงก็ออกมาทางฮูซีนั้น แบ่งเป็นสองหมู่ หมู่หนึ่งเรียกชื่อไทลี ผู้ออกทางฮูสิว นั้นแบ่งเป็นสามหมู่ หมู่หนึ่งเรียกชื่อ ไทเลิง หมู่หนึ่งเรียกชื่อ ไทลอ หมู่หนึ่งเรียกชื่อ ไทควางแล ข้อความข้างต้นกล่าวถึงการกำเนิดคนไทยจากน้ำเต้าปุง โดยปูลังเซิง เอาเหล็กมาเผาแล้วชี หมายถึง ใจ เจาะ น้ำเต้าปุงก็บังเกิดมีคนเดินออกมาจากน้ำเต้า ขุนคานเห็นว่ามีคนจำนวนมาก จึงนำสิ่วมาเจาะให้รูกว้างมากขึ้น ปรากฏว่ามีคนเดินออกมามากถึง3 วัน 3 คืนจึงจะหมด คนที่ออกทางรูเหล็กแหลม เป็นพวกไทยลม ไทยลี จัดเป็นพวกข่า หรือข่า และผู้ที่ออกมาจากรูจิ๋วเป็นไทเลิง ไทลอ ไทควาง พวกนี้จัดเป็นกลุ่มไทย เรื่องตำนานบรรพชนที่เกิดจากนาคสามารถเชื่อมโยงกับหลักฐานอื่นที่สะท้อนให้เห็นว่าโคตรวงของพระร่วงมีความสัมพันธ์อยู่ในวัฒนธรรมเดียวกับเมืองน่านและกลุ่มชนลุ่มแม่น้ำโขงอย่างเห็นได้ชัด